ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับก็ พาท่านได้มารับชมนะครับกับห่านจีนนะครับเอิ้นห่านจีนเด้อครับแบบนี้ นะครับตัวสีขาวก็เรียกห่านจีนขาวครับ สีเทาเขาก็เอิ้นห่านจีนสีเทา นะครับก็ หลายคนก็เลี้ยงทั่วไปนะครับก็ ราคาก็บ่แพงนำนะครับก็ตัวไวเลี้ยงง่ายนะครับมันกินหญ้ากินหยังกินทุกอย่างเลยนะครับ อือฮึ ผมเลี้ยงไว้ สีขาวนี่สามตัว นะครับสีขาวที่ท่านเห็นอยู่นี่คือ ผู้สองเมียหนึ่งนะครับให้ทายครับว่าตัวผู้อยู่ไส ตัวผู้ซ้ายขวาเลยนะครับตัวกลางนั้นคือตัวเมียนะครับ ตัวผู้นั้นซ้ายกับขวาในหน้าจอของท่านนะครับ ส่วนตัวที่อยู่ตรงกลางตัวเมียถามว่าดูยังไงนะครับ ผมดูจาก ลักษณะของร่างกายครับตัวผู้แต่ตัวใหญ่กว่าตัวเมียนะครับเด้อ ตัวเมียจะตัวน้อยนะครับ ตัวเมียจะตัวน้อยกว่าตัวผู้ นะครับ ตัวผู้ก็ลักษณะสีตัวสวดทรงสียาวๆจังหน่อยนะครับ ส่วนอีกหลายคนที่ถามว่า เลี้ยงห่านแล้วป้องกันงูได้บ่นะครับป้องกันงูได้หรือเปล่า ผมว่า มันคงช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะครับแต่ ถามว่าถ้าป้องกันได้เนี่ยมันน่าจะเกี่ยวกับการเรื่องห่านมันชอบกินหญ้า พอหญ้าหมดงูก็คงไม่มานะครับอันนี้ผมก็ คิดไว้นะครับแล้วก็ ที่ผมเลี้ยงไว้นี่ก็คือว่า เป็นอัน สัญญาณไฟอารามในการแจ้งเตือนเหตุนะครับนี่ <laughs> เอา ผมเอิ้นไว้ยังไงสัญญาณอาราม ในการเตือนภัยนะครับ ก็คือว่ายามมันมีคนแปลกหน้านะครับ มีคนแปลกหน้ามีหมามีหยังเข้ามาในห่านสิฮ้องก่อนเลยครับ ฮ้องสิบแปดหลอดเลยครับเนี่ยทุกตัวมันก็ฮ้องอยู่นี่แหละนะครับก็คือว่าเฮ็ดให้เฮาฮู้ อ่าเฮาอยู่ไกลๆเฮาก็ฮู้แล้วว่าเอ้ยมีมีมีผู้ใดมาเข้าคอกเฮา หรือว่ามีอัน มีหยังมาเข้าฟาร์มเฮาจังซี่คนแปลกหน้านี่เขาสิ อ่าดุนะครับหนึ่งดุนะครับแล้วก็ร้องเสียงดังนะครับดูความได้เนี่ยครับ อย่างเงินผู้ใดแปลกหน้าเข้ามานี่ เขาใกล้เนี่ย ใส่อย่างเดียวได้แลนใส่เลยครับหัวต่ำดินเนี่ยแลนเมบใส่เลยนะครับ แหบเลย นะครับผมว่าเออ เลี้ยงไว้หนึ่งผมเลี้ยงไว้เป็นอ่าสวยงาม นะครับสวยงามแล้วก็ มันฮ้องเสียงดังดีครับ เออ เลี้ยงสวยงามยามมันกินหญ้ากินหยังนี่นะครับหญ้านี่เขามากินคืออย่างนี้นะครับ กินจนว่าขี้เขียวหมดละ นะครับ เลี้ยงบ่ต้องให้ห้ำให้หยังก็ได้ว่าแต่มีหญ้าให้เขากินเขากินหมดมื้อ ห่านดินกินหญ้าคือเขาไหวอีหลี นะครับส่วนอีกหาตัวอยู่ทางหลังนะครับ หาตัวอยู่ทางหลังนั่นเป็นห่านจีนเทานะครับ ตัวผู้สองเมียสาม นะครับ ประมาณนั้นนะครับผมก็เลี้ยงร่วมกันไปเลยนะแล้วแต่มันสิผสมกันบ่ได้คัดแยกออก นะครับ ตัวนั้นนะเอิกขาวน่าจะเกิดจากลูก ผสมระหว่าง ขาวกับเทานะครับเลยออกมาลูกเอิกขาวสามารถจ่ายลูกออกมาเป็น สีขาวได้นะครับในเขาว่าเนาะ แต่ก่อนผมก็เลี้ยงห่านจีนเอ้ยแต่ก่อนผมเลี้ยงห่านใน หัวสิง ลักษณะคล้ายๆกันนะครับตัวกันยังไงกันแต่ว่าหัวมันนี่เป็น เป็นในข้างเป็นผู้ นะครับ ผมก็ได้เลือกเลี้ยงไว้แล้วนะครับตรงนี้ก็เลี้ยงกันนี่แหละราคาถือจับต้องได้นะครับ คือลูกกับไข่นี่ไข่ตะกี้ผมขายถ้าเป็นไข่เชื้อเนี่ยไข่หน่วยละร้อย นะครับไข่เชื้อ ฟองละร้อยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นลูกกับตัวละร้อยห้าสิบสองร้อยนี่นะครับให้สมาชิกเอาไปเลี้ยงต่อได้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฟาร์มยูร้อยเอ็ดศรีสมเด็จนะครับบ้านป่าเมาเหนือตำบลเมืองเปือย